สถานการณ์ที่ทั้งโลกกำลังจับตามองก็คือความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้าของกองกำลังรัสเซียที่อาจจะยกพลไปบุกยูเครนนะคะหลังจากที่ได้มีกองทัพประจำการอยู่ในระยะเวลาหนึ่งแล้วช่วงนี้อาจจะยังพอมีเวลาสำหรับการทูตให้ได้ทำงานนะคะเพื่อที่จะหาทางผ่อนคลายสถานการณ์แต่เมื่อพูดถึงยูเครนและรัสเซียคุณผู้ชมอาจจะยังมีข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงมีความขัดแย้งกันออกมาในรูปแบบนี้รวมถึงก่อนหน้านี้ที่รัสเซียผนวกเขตแดนกับไครเมียด้วยนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกันค่ะ แม้ยูเครนจะเป็นรัฐน้องใหม่แต่ก็มีประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปนานหลายพันปี ยูเครนได้รับ เอกราชเมื่อปี
Country came independent in 1991 with the dissolution of the Soviet Union, following centuries of Russian and Austrian dominance.
1991 เมื่อสหภาพโซเวียตล่ม สลาย หลังจากที่ตก อยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียและออสเตรียมานานหลายศตวรรษก่อนหน้านั้น แต่ก่อนหน้านี้รากเหง้าของ
But early on, roots of conflict were already taking hold in this new nation,
ความขัดแย้งได้เกิดขึ้นในชาติน้องใหม่ แห่งนี้แล้ว ระหว่างกลุ่มที่ สนับสนุนยุโรปที่อยู่ทางตะวันตก
pro-Europeans in the West and pro-Russians in the East.
และกลุ่มที่สนับสนุนรัสเซียที่อยู่ทางตะวันออก กลุ่มที่สนับสนุนรัสเซียตั้งถิ่นฐานอยู่ในไครเมียแม้ว่าขณะนี้ประชากร ส่วนใหญ่ของยูเครน
Pro-Russians also live in Crimea,
จะ สนับสนุนให้กระชับสัมพันธ์
although most of the rest of Ukraine now supports better relations with the United States and the European Union.
กับสหรัฐ และสหภาพ ยุโรป ไครเมียถูกผนวกเข้ากับยูเครนในปี 1954 ก่อนที่จะตกไปเป็นของ
Crimea was attached to Ukraine in 1954 and annexed by Russia in March 2014 in a move that was condemned by the West as illegal.
รัสเซียในเดือนมีนาคม ปี 2014 จนถูกประณามจากชาติตะวันตกว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
Shortly after, armed separatists loyal to Moscow declared People's Republics in the two southeastern regions.
หลังจากกลุ่มแบ่ง แยกดินแดนติด อาวุธที่ภักดีต่อรัสเซีย ประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐประชาชนในสองพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ได้ไม่นาน ผลกระทบต่างๆจากความขัดแย้ง
Effects of the Ukraine-Russia conflict have been felt across Europe.
ระหว่างยูเครนกับรัสเซีย
Moscow and Kiev have had repeated gas price disputes,
ได้สั่นสะเทือนไปทั่วยุโรป มอสโกและเคียฟเปิดศึกขัดแย้ง
which at times saw parts of the European Union not receive their Russian fuel shipments,
ราคาแก๊สกัน หลายครั้ง กระทบต่อ หลายพื้นที่ของ สหภาพยุโรป
which mostly go through Ukraine.
ที่ต้องขาดแคลนเชื้อเพลิง
The European Union and the US have imposed economic sanctions on Russia over its takeover of Crimea
เนื่องจากท่อแก๊สส่วนใหญ่ต้องผ่านมา ทางยูเครน สหภาพยุโรปและสหรัฐคว่ำบาตร
and backing to the eastern insurgents, with Moscow issuing a tit-for-tat response
เศรษฐกิจรัสเซีย เพื่อตอบโต้การยึดไครเมียและการสนับสนุน กลุ่มแบ่งแยกดินแดนทางตะวันออกของยูเครน
that's been unpopular with some European farmers and producers.
ขณะที่มอสโกโต้กลับจนกระทบต่อเกษตรกรและผู้ผลิตบางส่วนในยุโรป นอกจากนี้ชีวิตของพลเรือนยังตกอยู่ท่ามกลางความขัด แย้ง
Civilians have also been caught up in the fighting.
เมื่อเดือนกรกฎาคมปี
In July 2014, a passenger plane flying from Amsterdam to Kuala Lumpur was shot down over rebel-held territory in eastern Ukraine, killing all 219 people on board.
2014 เครื่องบินโดยสารที่บิน จากกรุงอัมสเตอร์ดัม ไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ ถูกยิงตก เหนือฐานที่ มั่นของกลุ่มแบ่งแยกดินแดน ที่ยึดครองพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครน
International investigators say the plane was shot down from rebel territory by a missile brought in from Russia,
ทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือ 298 คนเสีย ชีวิตทั้งหมด
but Moscow and the insurgents deny responsibility.
คณะผู้สอบสวนอุบัติเหตุนานาชาติระบุ
Nearly 10,000 people have been killed in fighting since April 2014, and some 1.7 million Ukrainians have been internally displaced.
ว่า เครื่องบิน ถูกยิงจากพื้นที่ของ กลุ่มแบ่งแยกดินแดน โดยขีปนาวุธ ที่นำมาจากรัสเซีย ซึ่งทั้งรัสเซียและกลุ่มแบ่งแยกดินแดนปฏิเสธความรับผิดชอบ ประชาชนกว่า 10,000 คนต้องเสียชีวิตนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2014 เป็นต้นมา ขณะที่ชาวยูเครนอีกประมาณ 1,700,000 คนต้องไร้ที่อยู่อาศัย ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่กำลังเกิดขึ้นก็จะต้องกลับไปดูสถานการณ์ในเชิงประวัติศาสตร์และภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสองประเทศนะคะโดยเฉพาะปมเรื่องพรมแดนระหว่างรัสเซียและยูเครนค่ะถ้าดูจากแผนที่นี้ก็ต้องย้อนกลับไปในยุคของอดีตสหภาพโซเวียตนะคะก่อนที่จะล่มสลายถ้าคุณผู้ชมดูตามแผนที่ ยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของยุคสหภาพโซเวียตนะคะยูเครนก็คือประเทศที่ออกสีชมพูอ่อนๆเนี่ยนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยืนยันมาตลอดว่ายูเครนก็คือส่วนหนึ่งของรัสเซียค่ะในช่วงศตวรรษที่ 9 ก็มีการเก็บข้อมูลกันนะคะแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มคนเชื้อสายรัส RUS ได้เดินทางเพื่อที่จะไปตั้งถิ่นฐานตั้งเมืองหลวงที่กรุงเคียฟของยูเครนซึ่งก็คือยูเครนในปัจจุบันตรงนี้แหละค่ะเป็น ความเกี่ยวเนื่องสำคัญที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยืนยันว่ายูเครนก็คือส่วนหนึ่งของรัสเซียค่ะ แต่ว่ายูเครนได้ประกาศเอกราชเมื่อเดือนสิงหาคมปี 1991 นะคะจากความเป็นอดีตสหภาพโซเวียตก็กลายเป็นประเทศที่มีเอกราชเป็นของตัวเองแต่เรื่องนี้ก็ทำให้รัสเซียไม่ค่อยพอใจมาตลอดเห็นได้ชัดจากคำพูดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเมื่อพูดถึงรัสเซียค่ะว่ามีความเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของรัสเซียเพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันก็จะต้องสร้างความแข็งแกร่งกันต่อไป ประธานาธิบดีปูตินบอกว่า ผมมั่นใจว่าอธิปไตยที่แท้จริงของยูเครนจะเกิดขึ้นได้ ด้วยความเป็นหุ้นส่วนของรัสเซีย ย้ำนะคะว่าการอยู่ร่วมกันจะยิ่งสร้างความแข็งแกร่งและความสำเร็จให้กับทั้งสองฝ่ายและเราคือหนึ่งเดียวกันหมายความว่าประชาชนของทั้งยูเครนและรัสเซียคือหนึ่งเดียวกันนี่เป็นคำพูดที่ออกมาจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียค่ะแต่ถ้าดู กองกำลังของนาโต้ในช่วงเวลานี้ที่ได้ มีพันธมิตรอยู่ใน30ประเทศทั่วโลกซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้บอกชัดเจนนะคะว่า นาโต้จะไม่สามารถขยายสมาชิกเพื่อให้ครอบคลุมยูเครนได้หมายความว่ารัสเซียจะไม่ยอมรับท่าทีแบบนี้ของนาโต้จะไม่ยอมให้ยูเครนไปเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้นะคะนาโต้ก็คือองค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือทุกวันนี้มีสมาชิก30ประเทศตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1949 แล้วนะคะมีอดีตสมาชิกของสหภาพโซเวียตที่เข้าไปอยู่ร่วมกับนาโต้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นลิทัวเนีย ลัตเวียและเอสโตเนียขณะนี้ยูเครนเองหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเข้าไปรวมกับนาโต้ให้ได้ คุณผู้ชมดูจากแผนที่นี้กลุ่มประเทศที่มีสีเขียวๆเนี่ยก็คือสมาชิกของนาโต้นะคะ ยูเครนยังไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้แต่ใช้คำว่าเป็นหุ้นส่วนของนาโต้ค่ะ สมาชิกของนาโต้เนี่ยตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะต่อต้านการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียแน่นอนว่าทำให้รัสเซียไม่พอใจมาตลอดโดยเฉพาะการเดินหน้าของยูเครนที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้ตรงนี้รัสเซียไม่พอใจอย่างมากนะคะ แล้วสถานการณ์ปัจจุบันน่าเป็นห่วงขนาดไหนกับการที่ได้เห็นรัสเซียนำกำลังพลเข้าไปบุกประชิดบริเวณพรมแดนที่ยูเครน ข้อเรียกร้องที่ออกมาจากทางรัสเซียก็มีหลากหลายประเด็นนะคะโดยเฉพาะ
We regret that despite the calls of the international community
เรื่องของ การ ที่จะไม่ยอมให้
over many weeks, Russia has not taken steps
นาโต้ขยายมายังยูเครน ขณะที่นาโต้เองก็ระบุนะคะว่า
Totally unanimity with all the European leaders. We'll talk about it later.
ตามสนธิสัญญาของนาโต้แล้วก็คือ
Насколько мне известно, сегодня
ถ้ามีกองกำลังของชาติใด
утром зарегистрировано
ไปบุกชาติสมาชิกนาโต้เองก็จะต้องร่วมมือกันทางการทหารเพื่อปกป้องชาติสมาชิกของนาโต้ด้วย
впервые.
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไครเมียเมื่อ ปี
Зараз всі новини.
And partner alliance.
2014 ก็คงจะยัง ทำให้
At the same time, NATO remains ready to continue.
คุณผู้ชม จำกันได้นะคะถึงการยกกองกำลังของรัสเซียไปบุกเขตไครเมียค่ะ เกิดอะไรขึ้นที่เขตไครเมียเมื่อปี 2014 แคว้นไครเมียหลังจากที่ได้ยูเครนได้เป็นเอกราชจากอดีตสหภาพโซเวียตก็เป็นส่วนหนึ่งของยูเครนนะคะ ไครเมียก็คือจุดสีน้ำเงินเนี่ยแหละค่ะซึ่งอยู่ติดกับทะเลดำในความเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ก็มีความสำคัญกับรัสเซียเพราะว่าเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมพื้นที่การเกษตรที่เกี่ยวเนื่องมาถึงทะเลดำ รัสเซียยืนยันว่าประชาชนส่วนหนึ่งของไครเมียพูดภาษารัสเซียได้และต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนำกำลังพลเข้าไปบุกที่เขตไครเมียและในที่สุดก็ผนวกดินแดนได้สำเร็จการต่อสู้ขึ้นในช่วงนั้นก็เห็นการสู้รบการเผชิญหน้าและมีคนเสียชีวิตไปถึง 14,000 คนนะคะท่ามกลางความไม่พอใจของประชาชนในยูเครนที่ถ้าไปถามคนยูเครนว่า รู้สึกอย่างไรกับการยกกำลังของรัสเซียไปบุกแล้วผนวกดินแดนกับไครเมียก็ยิ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนยูเครนระบุว่าเห็นไหมเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะฉะนั้นยูเครนจะต้องเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต ตอนนี้แหละค่ะที่ได้เห็นการเผชิญหน้าที่กำลังเกิดขึ้นนำมาสู่ข้อเรียกร้องของรัสเซีย กรณีที่กำลังยกพลไปประชิดยูเครนข้อเรียกร้องของรัสเซียที่ออกมาก็คือ ยูเครนจะต้องไม่เข้าร่วมนาโต้ นาโต้จะต้องไม่ขยายออกมาทางตะวันออกมากไปกว่านี้ และ รัสเซียต้องการที่จะคงบทบาทในเชิงยุทธศาสตร์ในพื้นที่ หมายความว่ารัสเซียเองก็ต้องการที่จะมีบทบาทสำคัญอยู่ในพื้นที่ตรงบริเวณนั้นนะคะโดยเฉพาะ ยูเครนที่ขณะนี้กำลังกลายเป็นพื้นที่หน้าด่าน สำหรับรัสเซียมองว่ายูเครนคือส่วนหนึ่งของรัสเซียแต่ยูเครนก็มองว่ารัสเซียคือผู้รุกราน แล้วจะมีทางออกอย่างไร ประธานาธิบดีโจไบเดนเอ่ยมาก่อนหน้านี้นะคะบอกว่า ก็เป็นสิทธิ์ของยูเครนถ้าจะเข้านาโต้ก็ไปห้ามไม่ได้ แต่ก็พูดในเชิงส่งสัญญาณว่า สหรัฐเองและนาโต้เองก็คงจะไม่ได้เปิดรับให้ยูเครนเป็นสมาชิกในอนาคตอันใกล้อาจจะต้องรอนานเป็น10 ปี ตั้งแต่รัสเซียผนวกดินแดนกับไครเมียเมื่อปี 2014 สหรัฐและนาโต้ได้ส่งอาวุธเพื่อการป้องกันตนเองไปประจำการที่ยูเครน มาตลอดนะคะและมีรายงานว่ายิ่งเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีปูตินย้ำว่าอาวุธเหล่านั้นมีความสามารถโจมตี ไม่ใช่อาวุธที่ใช้ป้องกันตนเอง และรัสเซียบอกว่ารู้นะเป้าประสงค์ของสหรัฐก็คือการส่งอาวุธนิวเคลียร์เข้าไปประจำการในยูเครนซึ่งสหรัฐปฏิเสธ สถานการณ์ในช่วงเวลานี้จึงสุ่มเสี่ยงไม่น้อยค่ะเพราะว่าทั้งสหรัฐและรัสเซียต่างมีอาวุธนิวเคลียร์ขณะที่พันธมิตรทางตะวันตกก็กำลังเตรียมการ ในกรณีที่อาจจะเกิดการเผชิญหน้าทางการทหาร กองกำลังนาโต้ก็เตรียมพร้อมกระจายกันเข้าไปทางยุโรปตะวันออกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรือรบเครื่องบินรบเตรียมเข้าไปประจำการมากขึ้น กระทรวงกลาโหมของสหรัฐระบุแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะว่าเตรียมทหารไว้ 8,500 นาย ให้เตรียมพร้อมอย่างสูงสุดรอคำสั่งที่จะต้องเข้าไปประจำการถ้ารัสเซียโจมตียูเครน ขณะที่กองกำลังปฏิบัติการของนาโต้ก็มีทหาร 40,000 นาย หลากหลายเชื้อชาติที่ เตรียมพร้อมในการรบทางบกทางอากาศทางน้ำและมีกองกำลังปฏิบัติการพิเศษของนาโต้ที่พร้อมจะกระจายประจำการได้อย่างรวดเร็วค่ะ ในช่วงเวลานี้บทบาทของนาโต้และสหรัฐดูเหมือนจะแข็งขัน แต่ที่น่าสังเกตก็คือพันธมิตรของสหภาพยุโรป กลับไม่ค่อยแสดงท่าทีมากนักนะคะคุณผู้ชม ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า EU เองก็ต้องพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียถึง 40% โดยเฉพาะเยอรมนี เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ที่ EU เองก็มีความเปราะบางในเรื่องพลังงานก็อาจจะไม่ต้องการแสดงท่าทีมากนัก ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาว่า ถ้าได้คุยกันต่อในเชิงการทูตระหว่างสหรัฐกับรัสเซียจะเกิดอะไรขึ้นมีการวิเคราะห์กันว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญก็คือในช่วงเวลานี้รัสเซียคงจะยังไม่บุกยูเครนเพราะว่ามีการจัดโอลิมปิกฤดูหนาวในจีนในอนาคตอันใกล้นี้นะคะก็คงไม่ต้องการที่จะทำให้จีนไม่พอใจที่จะมีการสู้รบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อค่ะสำหรับสถานการณ์ ที่ยูเครนกับรัสเซียค่ะ